ข่าวเกี่ยวกับพระและโยมก็ยังได้รับความสนใจในโลกโซเชียลอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะมาทบทวน เล็กน้อยครับ สิ่งที่เคยเล่าสู่กันฟังไปแล้วแหละครับ การถือครองทรัพย์ของพระภิกษุนะครับ จะมีบทบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการถือครองทรัพย์โดยตรงครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การได้มาซึ่งมรดกของของพระภิกษุครับ จะอยู่อยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ ครับ สรุปก็คือว่าพระภิกษุไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกในฐานะทายาทโดยธรรมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอยากได้ทรัพย์ มาถือครองในฐานะ ที่เป็นทายาทโดยธรรมครับ ก็ต้องลาสิกขาไปนะครับเหมือนเหมือนกับว่าใจยังผูกติดอยู่กับทรัพย์นะครับ แต่ถ้าเป็นพินัยกรรมเนี่ยไม่ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าเป็นพินัยกรรมไม่เป็นไร เพราะว่ามันมันเป็นความประสงค์ของทาง ผู้ตายนะครับ ที่ต้องการจะมอบให้กับพระได้ที่ต้องการจะมอบให้กับพระภิกษุอันนี้อันนี้ กฎหมายไม่ห้ามนะครับ อันที่สองก็คือว่าทรัพย์สินที่พระนะครับ ได้มาก่อนบวชได้มาก่อนบวชทรัพย์นั้นก็ก็เป็นของพระ แล้วก็เมื่อพระมรณะไปก็ตกเป็นของทายาท แต่ถ้าเกิดว่า พระภิกษุครับได้ทรัพย์มาในขณะที่บวชนะครับ เมื่อมรณภาพไปทรัพย์นั้นจะตกเป็นของวัดนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แม้ว่าพระภิกษุจะได้ทรัพย์มาในในระหว่างที่บวชเป็นพระครับ ก็ยังสามารถถือครอง สามารถจำหน่ายจ่ายโอนนะครับ หรือว่าทำพินัยกรรมยกให้บุคคลอื่นได้นะครับ กรณีที่ไม่ได้มีการจำหน่ายจ่ายโอน ไม่ได้มีการทำพินัยกรรมนะครับ ทรัพย์นั้นถึงจะตกเป็นของวัดอ่าอันนี้คือหลักคร่าวๆนะครับที่เป็นหลักกฎหมาย มันจะมีปัญหาอย่างไร เอ๊ะเราอาจจะนึกนึกไม่ออกว่าเอ๊ะปัญหามันจะมีอย่างไร มันก็มี คำพิพากษาศาลฎีกานะครับ อยู่สองฉบับที่ใกล้เคียงกันครับ เป็นปัญหา ปัญหามีอย่างนี้ครับ ก็คือ พระกอแล้วกันนายกก็นายกนะครับ ไปทำสัญญาเช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อที่ดินครับ ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ชำระเงินเรียบร้อยปรากฏว่า หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ไปทำ นิติกรรมจดทะเบียน เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ครับ ก็มาบวช พอมาบวชเสร็จปุ๊บถึงไปทำ ถึงไปทำ นิติกรรมให้มันเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ปรากฏว่า พระภิกษุกครับก็มรณภาพไป ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นว่า เอ๊ะแล้วทรัพย์แปลงนี้จะตกเป็นของใครระหว่างวัดกับทายาท <laughs> ระหว่างวัดกับทายาทครับ ศาลฎีกาพิจารณาอย่างนี้ครับศาลฎีกาพิจารณาว่าการทำสัญญาเช่าซื้อครับ เมื่อมีการชำระเงินครบตามสัญญาแล้วกรรมสิทธิ์โอนมาเป็นของนายกทันที นะครับ การที่ไม่ทำไปไม่ทำตามรูปแบบไม่ไปจดทะเบียนครับ มีผลแค่เพียงว่าการได้มาไม่สมบูรณ์ตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ เมื่อนายกนะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ครับ ก่อนที่จะบวชทรัพย์นั้นจึงตกเป็นของทายาทไม่ตกเป็นของวัดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ปัญหาเกิดขึ้น เนื่องเนื่องจากว่าทำนิติกรรมแต่ทำไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับว่าถ้าเราไปทำนิติกรรมอะไรครับดูให้ดีครับว่ามัน รูปแบบเขามีอย่างไรครับสัญญาซื้อขายถ้าเป็นซื้อขายธรรมดาก็กรรมสิทธิ์โอนเมื่อมีข้อตกลงกันนะครับการส่งมอบของก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเว้นแต่ว่าจะทำข้อตกลงเป็นเงื่อนไขว่ากรรมสิทธิ์โอนเมื่อมีการชำระเงินครบนะครับถ้าเป็นการซื้อขายที่ดินอันนี้อันนี้ต้องดูให้ดีครับที่ดินเป็นที่ดินอะไรนะครับมี คำสั่งห้ามโอนไหมบุคคลที่จะขายให้เราเป็นบุคคลล้มละลายหรือว่ามีการถูกบังคับคดีตามเจ้าหนี้ในในคดีของเจ้าหนี้คำพิพากษาไหมอันนี้ต้องดูให้ดีครับ เกือบสี่นาทีแล้วคลิปหน้ามาเล่าสู่กันฟังอีกฎีกาหนึ่งครับจะคล้ายๆกันครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม